ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนๆจ๋า ตกเย็นก็มาดูทำความสะอาดสวนกันจ้ะ ดอกไม้ดอกกุหลาบจ้ะ เอาไอ้นี่มาฉีดแมลงจ้ะ มาดูกันเนอะ เนี่ยจ้ะแมลงเยอะแยะเลยเพื่อนๆจ๋าดูนี่เดี๋ยวแมวให้ดูเนอะ เดี๋ยวเขามากินดอกไม้ตายหมดจ้ะ ดอกกุหลาบจ้ะ มาดูกันเนอะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันมีแมลงมีตัวอะไรดอกกุหลาบเขากำลังจะเกิดไงที่รักจ๋า เราก็ต้องดูแลเห็นป่ะเนี่ย แต่ละดอกก็มีแมลงเนี่ยมันมดมากัดแล้วก็แมลงเยอะแยะไปหมด เราต้องดูแลจ้ะนะ เนี่ยจ้ะที่รักจ๋าดูจ้ะ ต้องดูแลถ้าเราอยากได้ดอกไม้สวยๆนะ มาดูกันจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่เห็นไหมแมลงเยอะแยะเลยเนี่ยเขามากินเลยงั้นเดี๋ยวดอกเขาไม่ขึ้น เขาก็กินตายหมดเลยจ้ะเนี่ยนะ เนี่ยจ้ะ แล้วเราต้องทำยังไงเราก็ใช้ไอ้เนี่ยจ้ะเดี๋ยวนะ โอ้แมวก็เอาไอ้เนี่ยจ้ะยาฆ่าแมลงอย่างดีจ้ะ นมแล้วก็ไอ้น้ำยาล้างจานจ้ะนมน้ำยาล้างจานแล้วก็น้ำจะผสมกัน แล้วก็ฉีดเข้าไปเลยเนี่ยผสมเนี่ยจ้ะที่รักจ๋าโอเคฉีดเลยจ้ะฉีดไปเลยจ้ะเนี่ยจะฉีดเข้าไปเลยจ้ะดอกไม้ดอกอะไรฉีดแล้วแมลงเขาก็ตายเขาไม่ชอบจ้ะฉีดเลยจ้ะที่รักจ๋าฉีดหมดเลยเราต้องดูแลจ้ะใบเบยอ่ะฉีดหมดเลยจ้ะเนี่ยนมกับน้ำยาล้างจานแล้วก็อะไรนะนมแล้วก็น้ำจ้ะผสมกันเนอะแล้วก็ฉีดนี่จ้ะฉีดหมดเลยจ้ะต้นไหนต้นไหนฉีดหมดพวกนี้ฉีดให้หมดเลยจ้ะดอกกุหลาบเราเนี่ยแหละแมลงมันจะได้ไม่ต้องมากินฉีดไปเลยจ้ะที่รักจ้ะฉีดให้หมดนี่ก็เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยจ้ะตัวแมลงเนี่ยเห็นไหมมันมากินเนี่ยจ้ะเนี่ยตัวเนี้ยมันจะทำให้ดอกไม้เรามันเป็นเชื้อราจ้ะดอกไม้จะขึ้นไม่สวยเราก็ต้องฉีดจ้ะที่รักจ๋า คุยกับไอ้ parlare con la telecamera. Scusami. <laughs> Parlare con un'amica.
Lo so, lo so.
Dai, a salutare.
Ciao.
Dove vai adesso?
Vado a acqua e sapone.
Eh?
Acqua e sapone.
อ่า
Pigliare
เพื่อนไปซื้ออะไร Comprare che cosa? Scusa.
Piccole cose.
Ah.
Vieni con me.
Ma che guarda che è fiauli, se no muore. Hai visto che c'è tanti insetti?
Pidocchi.
Ja, brava. เดี๋ยวคุยกับเพื่อนก่อนจ้ะที่รักจ๋า พูดภาษาอิตาลีจ้ะ Parla italiano. เห็นไหม Guarda che c'è.
Pidocchi, sì.
Sì, e tu ammazzate i pidocchi
Con cosa?
Con la latte e, aspetta. Latte
And?
E sapone con la pulire i piatti. Il sapone è quella che tu pulisci.
Forse meglio sapone Marsiglia. Con lo sapone Marsiglia.
No, è con la pulire i piatti, è con la sapone dove tu pulisci i piatti.
Lo so.
Ja. Se c'è, se no è sapone anche con la lavare le mani, va bene. Con acqua, va bene? E poi niente.
Speriamo che io lo so che noi una volta abbiamo fatto con
Eh?
acqua e tabacco. Abbiamo messo tabacco in un secchio.
Eh? โอเค
Acqua.
เดี๋ยวคุยกับเพื่อนก่อนจ้ะที่รักจ้ะ <laughs> Parlare con la telecamera.
Va bene, dai.
Io ho detto parla con te, con la. โอเคนะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุยกันจ้ะ โอเค รักเพื่อนคน